สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับห้องเก่าๆของผมนะครับ ผมผมผมก็จะทำคอนเทนต์ที่ทำค้างไว้ตั้งแต่นานแล้วก็คือการซ่อมหูฟังนะครับ เป็นเป็นการซ่อมหูฟังแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้เวอร์วังแบบถึงขนาดแบบเออซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมี นี่ครับ เศษพลาสติกนะครับ พลาสติกนี้ต้องเป็นพลาสติกแข็งนะ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ แล้วก็ลวดบัดกรีซึ่งก็เหลือน้อยมากแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่ นะ แล้วก็ อีกอันนึงนะครับ น้ำยาประสานแล้วก็เครื่องบัดกรีนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ อืม วิธีแกะก็ขั้นแรกเลยก็แกะออกมาเลยนะครับ อืม อันนี้เราจะไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ว่าเออมันอยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไง อ่า เพราะว่าผมจะใช้เซนส์นะครับ เซนส์ เซนส์ใส่ย่านะ อ่า ใช้ใช้เซนส์อย่างเดียวนะ มันก็ต้องใช้เซนส์อยู่แล้วครับ นี่เห็นไหมครับ สายของมันเป็นแบบนี้ มันจะมีทั้งหมดสี่สาย บางคนมีห้าสาย ถ้ามีทั้งหมดห้าสายหรือหกสายเนี่ย ให้รวมสองสายให้เป็นสายเดียวนะครับ เพราะว่าปกติมันจะมีแค่สี่เท่านั้น ถ้าเป็นแจ็ค ถ้าเป็นแจ็คสามมิลอย่างเงี้ยนะครับ อืม แล้วทีนี้สาเหตุการพังของมันเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ มัน มันแตกนะครับ มันแตกกระจุยกระจายเลยนะ อันนี้อินเวอร์เตอร์ของผมพลังงานมันไม่พอ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน แก้ไม่ได้นะครับ อึ๊บ อ่า อันนี้ เอา อันนี้ออกไม่ได้วะต้องใช้ไฟลนนะ ไปเช็คอันที่สองนะครับ นี้ไม่มีไฟลอยนะ ที่บ้านไม่มีไฟลอยนะครับ <laughs> โอเค นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเห็นเป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้ มันเป็นสายเคลือบครับ ทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันได้อ่าสาเหตุคือมันเป็นสายเคลือบแล้ว แล้วมันมีคนทำเคลือบไว้เนาะ เห็นไหม เนี่ยครับ เราก็ทำการตัด ตัดสายที่แบบเรา เราไม่จำเป็นต้องใช้อะเพราะว่าสายเก่ามัน มันมันลึกกือนะครับ อุ้ยสายใหม่ก็มาลึกกือเหมือนกันดูดิ กระจุยกระจาย อ่าช่างมันครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา เอามาจิ้มกับตัวนี้นะครับ เอามาจิ้มกับน้ำยาประสานนะครับ ตัวน้ำยาประสานก็จะทำหน้าที่ของมัน ตัวนี้ใช้ไฟกลางครับ ใช้ไฟแบบ ไม่แรงมากนะ ไฟไฟใช้ไฟกลางๆ ก็คือไม่แรง ไม่แรงไปค่อนข้างมาก เพราะว่า ไม่เหมือนกับการเชื่อมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์หรือแบตเตอรี่ฟอสเฟต ไม่เหมือนกัน เราใช้ไฟกลาง นี่ แล้วทีนี้ก็ นี่ครับ เราทำได้นะ นี่ปึ๊บ นี่ครับ ต่อสายสีเหลืองอันข้างล่างสุดนะครับ อันเขาเรียกว่าอะไร อัน ข้อที่หนึ่งเนี่ยครับ อ่า ข้อแรก ข้อแรกเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองข้อแรก ครับ ต่อตามสูตร ก็คือมัน มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วอะแบบมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาก็ต่อกันมาอย่างนี้ นะครับ จูจูก็ เออไม่ต้องมากก็ได้นะ สี ที่เหลือก็เป็นสี สีแดง สีแดงเป็นอันที่สองครับ สีแดงเป็นจุดที่สองอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไปเล่นเกมก็ไม่ต้องไปสนใจครับ ใส่ลองสลับดูได้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับ แล้วก็ลองเอาไปเสียบกับมือถือ ลองเอาไปเสียบกับมือถือครับว่ามันสลับทางกันหรือเปล่านะครับ ว่าเสียงมันสลับทางหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เล่นเกมนะ ผมก็ไม่แนะนำครับ ก็ต่อต่อมั่วๆไปเลย เนี่ยข้างบนเนี่ยสายบนเนี่ย สายบนสุดสองอันเนี่ยครับ นี่ โอ้ อันนี้ต่อแบบไวนะครับ เพื่อความไวเพราะว่าไฟบ้านผมมันใกล้จะหมดแล้วไง นี่อัน อันสีฟ้าที่นี่อันสุดท้าย นี่ครับ เนี่ยต่อได้แล้วปุ๊บเราก็เอาลองเอาไปเสียบกับ เสียบกับไอ้นี่ดู เสียบกับมือถือ เปิดมือถือก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เสียบเข้าไปครับ นี่ หูฟังมาหรือยัง ยังไม่มาเนาะ อะไรแล้วนั่น จอสัมผัสเองครับ มือถือจะพังแล้วอ่ะมือถือสัมผัสเองอ่ะ เสียงเบสไม่มา เสียงเบสไม่มาก็เราทดสอบตัวนี้ครับ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องทดสอบ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ มือถือนี่แบบอือหือ มันจะพังแล้วอ่ะมือถืออ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหล นี่ครับได้ยินไหม ประมาณนี้เลยครับนี่ก็คือการบันทึกเสียงนะ อ่า ก็จะได้แนวนี้แต่แต่แต่ไม่รู้ว่าผมผม ผม ฮัลโหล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 อ๋อแปลว่ามันมันใช้ มันใช้ไมค์มันใช้ตัวไอ้นี่แปลว่าไม่ตรงกันนะครับแปลว่าไม่ตรงกันอ่ะ เราก็ดูเราดูแล้วเราก็รู้ว่ามันไม่ตรงกัน ต้องมีสายใดสายหนึ่งนะครับที่ต่อผิด ก็จะเป็นสายสีแดงนะครับน่าจะเป็นสายสีแดงที่ต่อผิดและสิ่งที่ สิ่งที่น่าสงสัยเลยนะครับก็คือสายสีแดงอาจจะเป็น อ่าสายสีแดงอาจจะเป็นกราวนะครับแต่แต่อะไรหรือยังไงผมเดี๋ยวผมจะลองไปวิจัยดูนะครับว่ามันตรงกันยังไงวะเนี่ย หรือว่าจะดูดูต่อเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมตอนนี้ผมก็ ว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสับเปลี่ยนกันสับเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ช็อตนะครับเปลี่ยนไม่ช็อตกันแน่นอนเพราะว่าผมมันมันเป็นแค่ตัวรับนะครับเป็นตัวรับเสียงเฉยๆมันไม่ช็อตมันไม่มีไฟ ดังนั้น ผมก็ต้องเปิดอินเวอร์เตอร์ต่อ เปิดอินเวอร์เตอร์แล้วก็เดี๋ยว มากันครับมาวิจัย ผมก็จะทำการต่อไมค์ นะครับทำการต่อไมค์ วิธีต่อไมค์ของผมก็จะเป็น แบบนี้นะผมสงสัยแค่สองสายนี้นะครับ เนี่ยผมสงสัยแค่สองสายนี้มันใช่สายเดียวกันเลยเนี่ย ผมก็จะเอาออกครับ นี่ ผมสงสัยแค่สายสีเหลืองนะครับกับสายสีแดงนะครับมันสลับกันอยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมสงสัย นี่ ขั้วสองขั้วนี้มันสลับกันหรือเปล่า เพราะบางรุ่นเขาก็ไม่ได้ทำตามเขาก็ไม่ได้ทำให้มันตรงประสิทธิภาพนะไม่ได้ทำให้มันตรงแบบตรงเป๊ะๆอ่ะ อ่าทำมาสับหลอกอะครับ บางรุ่นทำมาสับหลอกเพื่อให้ เพื่อให้เราเนี่ยซ่อมไม่ได้ อืม แต่คนหัวใสก็ซ่อมได้อยู่ดีนั่นแหละมาครับปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบเปิดเพลงฟังดู นี่ อ่าเพลงมาแล้วครับเสียงมาแล้ว ถูกต้อง อ่าได้ยินเสียงอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะฟังเสียงร้องครับ เสียงแหลมมากเลย เอาละทีนี้ ทีนี้ผมก็จะทำการบันทึกนะครับ แล้วเสียงมันไม่มันไม่มีเบสเหมือนมันมีมีเบสน้อย อ่าถูกต้องแล้วครับตัวนี้ นี่ บันทึกครับเป็นเป็นนั้นว่าบันทึกสำเร็จนะครับอืมแต่เบสไม่ออกหมายความว่ายังไง ผมต้องการเบส อ่ามาแล้วครับเบส จบแล้วครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็ถอดออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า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 มันใช่หรือเปล่า อ่าเพลงนี้นะครับ อ่าเอาละทีนี้ อ่า อันนี้หูข้างไหนไม่รู้นะครับแต่นี่อีกข้างนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาอีกข้างนึงมา เห็นไหมครับได้ยินเนาะ นี่ครับประมาณนี้เลยเอาละจบแล้วเรียบร้อยนะครับจบ อ่าผมทำให้ดูแล้วนะ อ่าที่เหลือนะครับเป็นการ เป็นการต่อปิดนะครับปิดท้ายของมัน เราก็ใช้แม่พิมพ์ก็ได้หรือใช้มือเปล่าก็ได้โอบนะครับ มือ นี่ครับปึ๊บ ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ แล้วก็ปึ๊บ อยู่นี่เลยก็ได้ เนี่ยแบบนี้ให้มันอยู่แบบนี้เลยก็ได้ แบบนี้เลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยทำครับ ทีนี้ ครับเราก็ ทำแบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาตัวพลาสติกตัวอื่น จุดยากมันไม่ใช่การต่อมันไม่ใช่การต่อสายครับแต่จุดยากอ่ะ มันอยู่ที่ว่า อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ คือยังใส่ไม่ได้ อุ้ยร้อนโอ้โห ต้องใส่ถุงมือนะเนี่ย อืม ไปคีบครับ ไม่ได้นะเนี่ยต้อง ต้องเด็ดขาดอะแบบไม่ไม่ได้ ต้องเด็ดเด็ดขาด ถ้าถ้าถ้ามีแม่พิมพ์แล้วใช้กาวร้อนดีกว่านี่หาอะไรมาคีบ แล้วก็ทำเป็นรางนะครับ หาอะไรมาคีบแล้วก็ราง ทำเป็นราง โอ้ยเละ <laughs> ดีไหมหรือว่ายังไง ปล่อยมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ พอเรา พอเราไอ้นี่ ปุ๊บก็จะอยู่แบบนี้ ช่างมัน จะอยู่ยังไงตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน มันอยากอยู่ยังไงก็ปล่อยมันไป นี่ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยจัดหลังจากที่ หยอดเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือกาวร้อนนะครับ กาวร้อนไฟฟ้านะครับแต่ผมใช้ไฟธรรมดาเนี่ย หล่น เอา ขี้หนืดขี้เกียวก่อน เดี๋ยวมันไม่ติดกัน ต้องใช้ความร้อนสูง นี่ นี่เลย นี่ครับ อย่าให้มันโดนมือนะครับ อุ้ย โอ้ ข้างหลัง ข้างหลังมัน มันเป็นแบบนี้ ไม่สวยเลย ดึงกลับไป อึ๊บ อึ๊บ ดึงกลับไป อ้าย ร้อน มันก็ยากแหละ สำหรับใครบางคนนะนะ ถ้ามันจะขั้นตอนเยอะขนาดนี้ เราก็เสียดายหูฟังอีกอะแบบหูฟังเราซื้อมาสองสามร้อยอะไรเงี้ย แล้วแบบเสียงมันดีอะเสียดาย หาวิธีซ่อม หาวิธีซ่อมไป ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ อืม ภูมิปัญญาชาวไทยครับ ชาวไทยไม่มีอย่างนี้หรอก ไม่รู้มีอะไร เพราะมันไม่มีใครบ้ามาซ่อม ถ้าไม่ใช่ผมอะนะ หูฟังไทยประดิษฐ์ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ใช้น้ำ ใช้น้ำช่วยทำให้มันเย็น มันจะเย็นไวขึ้นนะ เสร็จเรียบร้อย ครับ หูฟังตรงข้างหลังก็เรียบร้อยแล้ว ข้างหน้าก็ยังดูมะลึกกึ๋ออยู่ ครับ ข้างหน้าก็มะลึกกึ๋ออยู่ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยมันไปก่อน ณ เวลานี้ข้างหลังนี้ก็ต้องเก็บรายละเอียดด้วยนะเนี่ย ตรงเนี้ย แต่ก็ช่างมันไม่เป็นไร ค่อยเก็บนะครับ เรื่องรายละเอียดว่ากันทีหลัง เราเอา เราลาย เราเอาลายรอบก่อน ลายล้อมอืม ได้แล้วล่ะ ทีนี้ นี่ ที่เหลือก็ใส่ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ หูฟังแปลกๆ ฝีมือคนไทย หรือคนพม่าดีล่ะ <laughs> อุ้ยร้อน ร้อนครับ เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะย้ายมันออกมาได้นะ จะยื่นออกมาได้ก็ได้นะ เพราะว่าแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ได้หรือไม่ได้ในอนาคตเนี่ยดู อ่า ปึ๊บ นี่ ใช้มีดขีดออก ผมไม่รู้ว่าจะ ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงละ ถ้ามันได้อะนะ ถ้ามันฟังแล้ว very good อะ หูฟังบ้าๆบอๆสไตล์ผมแหละ หูฟังแจ๊ส <laughs> ใกล้เคียง ไม่ อ้าว ได้เฉย <laughs> ได้เฉย อ่ะ ได้ครับ ใกล้เคียง ได้ ได้แล้วเรียบร้อย ซ่อมเสร็จเรียบร้อย บวกกับห้องรกนิดหน่อย ไม่ได้แย่ครับ ผมว่าไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ ต้องต่อเติมนิดหน่อยก็ได้นะเนี่ย ไม่ต้องต่อเติมด้วยมั้งเนี่ย เนี่ยสบายแล้วเนี่ย หูฟังแบบ หูฟังแจ๊ส <laughs> หูฟังแจ๊สเนี่ย เพราะว่าเครื่องเก่าก็ยังอยู่ครับ แต่บังเอิญว่า ป้า ป้าไปแงะ มีดแงะเขาใช้ไม่เป็น เขาเล่น เขาจะเปิดเปลี่ยนซิมแล้วทีนี้ไปแงะ เฮ้ย คนแก่ ช่วยไม่ได้ พังสิครับ รออะไรล่ะ นี่ครับได้แล้ว ป๊อป น่า สวย เสร็จแล้วเรียบร้อย สมบูรณ์แบบนะครับ สม หูฟัง หูฟังสมบูรณ์แบบ นะ <laughs> เฮ้ย รออย่าลูกหลาน คือทำมันทำมานานนะ ทำมาหลายครั้งมาก แต่ก็เป็นหูฟังที่สมบูรณ์แบบที่สุดตั้งแต่เคยทำมาแล้วอะ เออ ใครฝากผมซ่อมก็ซ่อมได้นะทีนี้ ผมก็เอาอย่างอื่น เอานู่นเอานี่ ผมมีหูฟังไอ้ไม่ใช่สายชาร์จเก่า ก็เอามาใส่ นี่ครับ เอาสายชาร์จเก่ามาเสียบไปละผม